สวัสดีค่ะ พบเจอกับบ้านมิลค์พระสวยนะคะ ใน อี พี ที่ สี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะมีพระนำเสนอทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการนะคะ รายการละ สองร้อย บาท มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า สอง เก้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม ไอ แอล เค เอ็ม สองห้าหกศูนย์ นะคะ ก่อนจะรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิลค์พระสวยด้วยนะคะ เริ่มการรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่ง หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานตะไบมาแบบเงาๆเรียบๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีรอยอยู่ใต้ฐานด้วยนะคะ ค่อนข้างสึกเลยนะคะ เป็นเนื้อเก่าเลยค่ะ รายการที่สองนะคะ พระสมเด็จห้วยเขนนะคะ อันนี้มีกรอบด้วยค่ะ นี่ อันนี้หนูแกะกรอบให้ดูนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูด้านหลังนะ เอ๊ะ หนูจะเอาออกยังไง ถ้าจะดูด้านหลังขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆ เดี๋ยวหนูไปดูอันนี้ก่อนว่าจะแกะยังไง รายการที่สามนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะคะ ออกเป็นแบบสีเขียวๆเป็นสีสนิมแล้วค่ะ ตามอายุการใช้งานเลยนะคะพี่ๆ อันนี้ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะมีแบบรอยตรงนี้ด้วยค่ะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ใต้ฐานนะคะ รายการที่สี่นะคะ พระลีลาค่ะ เนื้อสวยมากเลยนะคะ เก่ามากเลย ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อค่อนข้างสึกเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ อันนี้ตัวห่วงแบบตรงนี้มีแบบเป็นรอยแหว่งลงไปนะคะ รายการที่หกนะคะ พระขุนแผนค่ะ พายคู่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า เนื้อผงหรือเนื้อดินหนูหนูเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ พี่ๆดูนะคะ เป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ หนูจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เป็นด้านข้างค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ เหมือนเป็นเนื้อดินหรือเปล่าคะ ถ้าหนูชูถ้าหนูพูดผิดหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ หลวงพ่อเดิมค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า เนื้อโลหะรูปหล่อหรือเปล่าคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่แปดนะคะ พระสมเด็จนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบบมีหลายชั้นเลย สวยมากเลยนะคะ แบบคงสภาพสีดีเลย ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เขามีแบบปั๊มอันนี้ด้วยอะ่ะ มีหกเจ็ดแปดเก้ามีเก้า เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ใต้ฐานนะคะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้า หนูไม่ทราบชื่อพระนะคะ อันนี้เป็น เนื้อเนื้ออะไรนะ เนื้อผงหรือเนื้อดินหนูไม่แน่ใจนะคะ พี่ๆดูนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าเนื้ออะไร นี่ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบนะคะ หลวงปู่คุ้ย อันนี้เป็น เหรียญรูปหล่อนะคะ เขาเรียกว่ารูปหล่อหรือเปล่า ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่เขาจะเขียนว่าอะไรอะ เสาห้า วัดอภัยมณีรัตน์ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ อย่างนี้ แบบมีเสียงกิ้งๆด้วย นี่จะมีตัวโค้ดอยู่ ใต้ฐานด้วย ตัวโค้ดจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดสิงป้อนเหยื่อนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงิน เนื้อค่อนข้างสึกเลยนะคะ แบบตามอายุการใช้งานเลย จะมีแบบสีเขียวๆ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านนึงนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ พระสมเด็จนะคะ หนูไม่ทราบที่นะคะ เนื้อสวยเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ สีสวยมากเลย ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ พระปิดตานะคะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ รายการที่สิบห้านะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะพี่ๆ รายการที่สิบหกนะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ สีสวยมากเลย รายการที่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้เหมือนเจ้าของเก่าเขาจะบอกว่าเป็นหลวงปู่บุญนะคะ แล้วก็อันนี้เหมือน เป็น อะไรสักอย่างเป็นงูหรือเปล่า ถ้าหนูพูดผิดหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นเนื้อเก่ามากเลย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะแบบว่าเป็นรอยแบบเนี้ย รอยลึกแบบสีสวยมากเลยอะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเก้า พระขุนแผนนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เหมือนเขาเป็นรอยเขียนด้วยมือหรือเปล่าคะ หนูไม่แน่ใจนะคะ แต่สวยดีอะ เงาเงาแบบนี้เลย ด้านข้างอีกด้านนึงนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ พระสมเด็จนะคะ เนื้อสวยมากเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านนึงนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ เนื้อสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ดูใหม่มากเลย ด้านข้างนะคะ อันนี้แบบจะเป็นรอย เหมือนเป็นรอยแตกหรือเปล่าคะ ก็คือเจ้าของเขาเก็บไว้นานนะคะ แต่ว่าเขารักของมากเลยดูแลของดีมาก ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสองนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ สีสวยมากเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะพระปิดตานะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาแปะด้วยเหมือนเอาแผ่นทองแปะด้วยนะคะ อันนี้ เนื้อค่อนข้างสึกเลยนะคะ สีสวยมากเลยอะ ด้านข้างนะคะ ใต้ฐานนะคะ ด้านข้างนะคะ นี่ใต้ฐาน อันนี้ด้านหลัง รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ จบไปแล้วนะคะใน อี พี ที่สี่สิบสี่นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจวัตถุมงคลนะคะ สามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทร เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า สอง เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม ไอ แอล เค เอ็ม สองห้าหกศูนย์ นะคะ หรือว่าแคปที่หน้าจอแล้วก็สแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ ชื่อ ไลน์ ชื่อมิวนะคะ หนูฝากช่องหนูด้วยนะคะ ชื่อช่องบ้านมิวพระสวยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิวพระสวยด้วยนะคะ ถ้าพูดชื่อพระผิดหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าแสงไม่ชัดภาพภาพเบลอ พี่ขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ และพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ